ครับผมมื้อนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ที่ยี่สิบหกธันวาคมหกสี่ครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายนะครับสำหรับมื้อนี้วิทย์ภูเขียวมีควายนะครับ โคมหนึ่งกับอีกสองแม่นางครับผมนะครับ รวมทั้งเบิดเป็นสี่ตัวครับผมนะครับอ่ะบ่เป็นการเสียเวลาครับผมนะครับ ตัวแรกครับผมนะครับ ความสูงวิทย์ภูเขียววัดมิกกี้นี่สำหรับตัวแรกนะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิบอกรายละเอียดนะครับ ความสูงวิทย์ภูเขียววัดมิกกี้นี่ก็นะครับ ประกันน้ำตามไว้ร้อยสามสิบครับผมนะครับสำหรับกล้วยแม่นี่นะครับ ประกันน้ำตามไว้ที่ร้อยสามสิบนะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิเบื้องหน้าตานะครับ ประกอบการตัดสินใจจักหน้อยครับผมเบื้องเล็บนะครับ เบื้องเล็บเบื้องท้ายครับผมนะครับ ความสูงเขาอยู่ที่ประกันไว้ที่ร้อยสามสิบครับผมนะครับ เบื้องเล็บเบื้องท้ายเบื้องหางครับผมบ่มีตำหนิครับผมสำหรับควายตัวนี้นะครับสำหรับตัวแรกของเขาครับผมนะครับ ตอนนี้สถานะของเขานี่ก็คือครับผมนะครับไปดูก็เขาเขาทับอย่างไว้
ทับเบิ้มครับ
นี่ครับผมนะครับท้ายเบื้องหางวิทย์ภูเขียวไก่เบื้องแล้วครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิให้เบื้องสถานะของเขาตอนนี้นะครับ ก็คือนะครับทับเบิ้มพันล้านไว้ครับผมนะครับทับเบิ้มพันล้านไว้ผ่านจักรอบแล้วนี่
เอารอบเลยครับ
นะครับ มีใบมีหลอดครับผมนะครับ
แค่สารคาม
โดยหมอซีดครับผมนะครับ เบอร์โทรหมอก็อยู่นี่ครับผมนะครับ ผสมวันที่เจ็ดธันวาหกสี่ครับผมนะครับกำหนดคลอดวันที่สิบสี่ตุลาหกห้านะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับถ้าผู้ใดได้ซื้อขายกันไปแล้วก็อยู่ในเอกสารเฮานี่ครับ สามารถตรวจสอบได้ครับผมนะครับ มีใบมีหลอดครับผมนะครับสำหรับแม่นี่นะครับเด้อนะครับทับเบิ่มพันล้านไว้นะครับอ่ะเป็นแม่ที่สองบ่นี่ใส่ตัวแม่ที่สองนี่บ่สำหรับแม่นี่นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับก็สิแจ้งราคาให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งครับผมนะครับสำหรับควายตัวนี้นะครับถ้าเบิ่มพันล้านไว้นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคาห้าหมื่นห้าพันบาทครับผมนะครับสำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวกับศูนย์เก้าสี่เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับ แม่นี่สูงร้อยสามสิบครับผมนะครับ เปิดตามเกียรติตามราคาด้วยครับเด้อนะครับ ตามเกียรติตามราคา ผสมเบิ่มพันล้านไว้แล้วครับผมผ่านแล้วครับผ่านรอบแล้วนะครับนะครับอ่ะสำหรับแม่นี่ก็ผ่านไปครับผมนะครับ แม่ที่สองครับผมบัดนี้ แม่ที่สองนะครับ วิทย์ภูเขียววัดไม่กี้นี่ก็นะครับความสูงเขา ร้อยสามหกสามเจ็ดนะครับ แต่วิทย์ภูเขียวนะครับสิตีประกันต่ำๆไว้ว่าร้อยสามสิบห้าครับผมนะครับ เพื่อบ่มีปัญหาในการจัดส่งครับผม เขาเป็นควายอ่างใหญ่โพ้นดีครับผมนะครับ ควายนิ่งนะครับผู้หญิงก็เลี้ยงได้ผู้ชายก็เลี้ยงได้นะครับเด็กน้อยก็เลี้ยงได้ควายหู้ครับผมนะครับ ควายอ่างดีโพ้นดีนะครับแข้งขาใหญ่ครับผม นะครับวิทย์ภูเขียวให้เบื้องรายละเอียดจักน้อยนะครับประกอบการตัดสินใจนะครับ ที่สำคัญเขาเป็นควายแข้งขาใหญ่นะครับเด้อนะครับควายตัวนี้กระดูกใหญ่โค้งใหญ่แข้งขาใหญ่ ครับผมนะครับ ตัวนี้ก็บ่มีตำหนิครับผมนะครับนมซีเต้านะครับ หางดอกขาโซกบ่มีครับผมนะครับ ขาโซกหางดอกบ่มีนะครับ เดี๋ยวผู้เขียวก็สิเบื้องรอบตัวจักน้อยนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจ นะครับ ถ่ายดีถ่ายสวยครับผมนะครับเพียงแต่ควาย เฮานี่เป็นควายนอนน้ำธรรมชาติครับผมบ่ได้ขัดได้เก่านะครับก็ได้ซ้ำนี่แหละครับผมนะครับ ถ้า ผู้ใดเอาไปเลี้ยงนะครับ มีหญ้าดีๆหญ้าหลายๆนะครับ น้ำเลี้ยงก็สิดีก็นี่ครับผมผิวพรรณก็สิดีก็นี่ ครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวก็ให้เบื้องท้ายเบื้องหางแล้วเบื้องลำตัวแล้วครับผมนะครับ สถานะของเขาตอนนี้นะครับคือผสมเก้าเจริญผ่านจักรอบแล้วนี่
สี่รอบอยู่ครับ
ที่รอบครับผมนะครับผสมเก้าเจริญไว้
สามเดือนแล้วครับ
แต่บ่ได้ตรวจท้องนะครับเนาะ
ตรวจแค่นึงแล้วครับค้ำเห็นอยู่
โอ้ ท้องแล้วบ่ โอ้นะครับ
ตรวจแล้วค้ำเห็นครับแต่กับบ่ทันได้ว่า แต่หากผ่านมันสามรอบสี่รอบแล้วครับ
ครับ ผสมวันที่ห้าตุลาหกสี่ครับผมนะครับมือผสมของเขานะครับ กำหนดคลอดกับวันที่ห้าถึงวันที่สิบเก้านะครับหมอเพิ่นระบุไว้กันยาหกห้านะครับ นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆก็อยู่ในเอกสารเฮานี่แหละครับเพราะว่า ควายตัวนี้มีใบมีหลอดครบเอกสารครบเบิดทุกอย่างครับผมนะครับผสมเก้าเจริญไว้นะครับตรวจท้องเท่านึงแล้วครับผม หมอยืนยันว่า ท้องแล้วนะครับแต่ ถ้าผู้ใดซื้อขายกันไปแล้วก็ สามารถนะครับ ตรวจสอบได้อีกเท่านึงก็ได้ครับผมนะครับ หมอหมอตรวจเท่านึงแล้วว่าท้องแล้วสำหรับควายตัวนี้นะครับ นี่นะครับเด้อหน่วยการนะครับ หน่วยต้านการลำคิงนะครับนาเขานะครับ อ่าเบิ่งมาพอสมควรแล้วครับผมนะครับสำหรับควายตัวนี้นะครับวิทย์ภูเขียวก็สิเปิดให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งครับผมนะครับ สำหรับแม่สาวตัวนี้นะครับทับเก่าเจริญไว้นะครับ หมอตรวจท้องว่าผ่านแล้วครับผม นะครับวิทย์ภูเขียวก็สิเปิดในราคาหนึ่งแสนนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับผม ความสูงเขาที่ร้อยสามหกสามเจ็ดแต่วิทย์ภูเขียวประกันต่ำๆไว้ว่าร้อยสามห้าครับผมนะครับ สำหรับแม่สาวตัวนี้ครับผมเป็นควายหน่วยก้านดีนะครับโค้งใหญ่กระดูกใหญ่ แข้งขาดีใหญ่ครับผมนะครับ ขันน้ำเลี้ยงดีๆนี่ก็ บ่ต้องห่วงสำหรับควายตัวนี้นะครับเพราะว่าเขาเป็นควายโค้งใหญ่ครับผมนะครับ อ่ะสำหรับตัวนี้ก็ผ่านไปครับผมมาที่โคมแม่ลูกครับผม โคมโคมโคมแม่ลูกเป็นได้ได้ทับไว้บ่
ครับครับอันนี้สอดสองหลอดเลยครับ
สอดสองหลอด
ครับ
ได้ยกรอบแล้ว
สอดสองหลอดได้จากมือเลยได้ ประมาณเป็นเดือนกว่าแล้วบ่ครับ
นี่ครับผมโคมแม่ลูกเด้อครับเด้อนะครับความสูงของแม่เขาวิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ครับผมนะครับ ก็สูงร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนี่แหละครับร้อยสี่สิบสองสี่สิบสามได้ได้อยู่แต่ควายเขาบ่นิ่ง แต่วิทย์ภูเขียวสิตีประกันต่ำๆไว้ว่าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับความความสูงของเขา เป็นควาย ควายเลือดบวกนะครับควายเลือดบวกแข้งขาสูงโยก แต่เขาบ่มีแต่เขาตกน้ำเลี้ยงครับผมนะครับ แต่เขาตกน้ำเลี้ยงเปิดพร้อมลูกไส้ด้วยครับเด้อสำหรับควายตัวนี้นะครับ ควายโค้งไงนะครับ โค้งไงสูงไงนะครับสูงไง แต่สถานะของเขาตอนนี้คือขาดน้ำเลี้ยงครับผม นะครับหน้าเขาสวยนะครับ หน้าเขาสวยหน้าคม ครับผมนะครับแข้งขาดี แข้งขาดี แข้งขาดี ขาโทกหางดอกบ่มีครับผมสำหรับควายตัวนี้นะครับ สำหรับแม่ของเขา สำหรับลูกชายบัดนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็อยากบอก ตามนี้นะครับ ให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งครับผมคือลูกชายเขานี่เป็น เป็นหางดอกครับผมนะครับเป็นหางดอกเขาเขาได้เสื้อสายมาทั้งปูญาสายยายของเขานะครับ นี่ครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวบ่ได้ปิดตำนี้นะครับเด้อนะครับ ถ้าผู้ใดรับได้นะครับก็ถ้ามักสินค้าเฮาแล้ว ก็สิมีการ ซื้อการขายเกิดขึ้นนะครับเพื่อความมั่นใจของลูกค้าครับผมนะครับ ก็เป็นควายโค้งใหญ่นะครับสำหรับแม่เขานี่มาไทยแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม นะครับ มาไทยแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับบ่ว่าสีรายละเอียดต่างๆนะครับบ่ว่าสิเป็นตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ ข้อสองอ่องถุงเท้าขาวนะครับเล็บดีเล็บสวยครับผม หน้าเขาดีนะครับ แต่สำหรับลูกชายเขานี่ก็รอครับผมแต่มีติดอยู่หน่อยหนึงก็คือหางดอกครับผม สำหรับผู้รับตามนี้ได้ก็ ทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ สำหรับเพื่อครบนี่นะครับวิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคานะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทครับผมนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทกล้วยครบนี่นะครับเด้อนะครับ ความสูงวิทย์ภูเขียวนี่วัดเมื่อกี้นี่ก็ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบสองสี่สามแต่วิทย์ภูเขียวตีตีประกันต่ำๆไว้ว่าร้อยสี่เบียดครับผม นะครับ สำหรับกล้วยครบนี่ เอาสำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวก็ถ้าผู้ใดสนใจในสินค้าเขาแล้วนะครับ ส่วนตั้งแต่ตัวแรกตัวสองตัวสามนะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ ที่เบอร์ศูนย์เก้าสี่เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับ
ทับแล้วครับทับแล้ว
ตัวนี้นี่วิทย์ภูเขียวลืมแจ้งนะครับเด้อนะครับ ตอนนี้เขาทับเจ้าเหินฟ้านะครับพ่อพันธุ์ควายยักษ์โซนอำเภอภูเขียวครับผม ทับพ่อพันธุ์ควายยักษ์นะครับเอามือทับมือผสมนั่นมือมือใดแล้วครับนี่ โอ้เพิ่นใส่สองเทียมตัวนี้ใส่สองหลอดครับผม ใส่สองหลอด วันที่ผสมวันที่สิบห้าพฤศจิกาหกสี่ครับผมนะครับกำหนดคลอดวันที่เท่าใดนี่ วันที่แปดกันยาหกห้าครับผมนะครับ